ช่วงปลายฝนต้นหนาวทีไรใจก็คิดถึงแต่ดอย ถ้าชอบทะเลหมอกสวยๆ ภูเขาเขียวๆ วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม แต่ไม่ได้อยากไปไหนไกล ที่นี่อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่แค่ชั่วโมงครึ่งเอง ปะ ไปห้วยกุ๊บกั๊บกัน
ทุกคนเราเจอปัญหาแล้วครับทุกคน ไม่มีบอกในแผนที่นะครับ อันนี้เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
อ๋อเกิดเหตุการณ์อะไรครับ
แรกของเรานะคะทุกคน นอกจากจะเจอถนนแล้ว <laughs> เราก็ยังต้องมาเจอ
ยังเจอก้อนหินลูกใหญ่
กำลังเคลียร์ทางให้เราอยู่นะคะ
อะไรตกครับผม อะไรตกครับ
หิน
หินอะไรครับ
หินตก
ไปละ <laughs> เคยมาเที่ยวแล้วเจอแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยครับนี่คือครั้งแรกครับเปิดประสบการณ์ครับ
หมายถึงไม่เคยมีอะไรครับ
เคยมาตรงนี้ครับ
นึกว่าไม่เคยมีแฟน
นึกว่าไม่เคยมีแฟน
มาถึงสถานที่นัดหมายแล้ว ที่นี่คือร้าน Jungle The Cafe เดี๋ยวจะมีพี่ๆชาวบ้านลงมารับเราขึ้นไปอีกต่อหนึ่ง ร้านนี้เป็นที่นั่งชิลของนักท่องเที่ยว มองลงไปเห็นแก่งกืด มีแก๊งล่องแก่งผ่านมาเป็นระยะ ลมพัดเย็นสบายตลอดบ่ายเลย ในที่สุดเราก็ได้เจอกับพี่แอนดี้ โชเฟอร์อารมณ์ดีที่จะพาเราขึ้นไปยังห้วยกุบกับกัน ตอนนี้เราก็กำลังขนของเปลี่ยนรถ จากกระบะ2คันต้องยัดทั้งคนและของในกระบะคันเดียว สาบานว่ามานอนคืนเดียวจริงๆ พี่ไมค์คนเตรียมของบอกว่าเหลือดีกว่าขาด ซึ่งก็ช่วยชีวิตพวกเราได้เยอะมาก
เรื่องสดหน่อย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ของเยอะมากครับ ของเราและของเขา อันนี้ครับ
จัดไป
ครับ
ฟันดี
พอขึ้นมาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาไม่ให้เราขับรถขึ้นมาเอง เพราะเป็นทางลูกรังที่ทั้งชันและคดเคี้ยว พวกเราเกาะราวกันแน่นไม่ปล่อยมือเลย ของที่ขนมาก็โคลงเคลงกว่าจะเทกันไปข้าง ไหนจะต้องคอยหลบกิ่งไม้ที่ยื่นลงมาตลอดทางอีก
เอาเลยครับ
เฮ้ยผมก้าม่วงก้าม่วง
เก้ามะม่วง
ก้ามนุนก้ามนุน
คนลำปางกันนี่
คนลำปางครับผม นี่ หลบแบบดิจิตอล พอมอบดอกไม้
โอเค let's go
ถึงแล้วเหรอ
พี่โมจะขึ้นไปอีกเหรอ เราคือนั่งตรงนี้พี่ไม่กลัวไปพูดเลยเหรอ
ขับรถโหดมากครับ
เป็นไงบ้างครับพี่เอ็ดดี้ครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ตอนนี้เรากำลังจะลงแล้วนะครับ ไปกัน
เลย เย้
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
ร้อนมาก
ตุ่ม
ถึงแล้วค่ะ ที่นี่คือที่พักของเราในคืนนี้ บ้านกุ๊บกิ๊บ ณ ห้วยกุ๊บกั๊บ เจ้าของบ้านเขาตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อแบ่งปันให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติ ถึงจะอยู่บนดอยแบบนี้ เขาก็มีร้านขายของชำไว้ให้บริการด้วย ขาดเหลืออะไรก็มาถามที่นี่ได้เลย ไหนๆก็มาแล้ว พาไปชมบ้านใหญ่กันซะหน่อย หลังนี้เป็นที่พักแบบแชร์บ้าน มีส่วนกลางให้มานั่งผิงไฟ ปาร์ตี้กันได้อย่างกว้างขวาง ดูวิวสิทุกคน ด้านในเขาแยกห้องนอนแต่ละห้องไว้ มีห้องน้ำส่วนตัวด้วย แค่คิดว่าได้ตื่นมาเห็นทะเลหมอกจากหน้าต่างก็ฟินแล้ว แอบเห็นว่าปีนหน้าต่างออกไปก็มีที่นั่งด้วย พี่เขาบอกว่าทำไว้ให้นั่งกินหมูกระทะแหละ ดูดาวได้ด้วยนะ Amazing สุดๆ และใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่บ้านที่เราจองไว้ บ้านเราต้องเดินต่อไปอีกหน่อย ใครมาเป็นกรุ๊ปใหญ่แบบเรา จองบ้านนี้บอกเลยว่าส่วนตัวส่วนตัว บนบ้านมีห้องนอน2ห้อง พื้นที่หน้าบ้านเราจะกางเต็นท์และสังสรรค์กันคืนนี้
อันนี้แอบดูโพย แอบดูโพย
นี่คือการตอกไข่แบบ professional เนี่ยเอาเรื่องนะครับ เปลือกไข่เต็มเลย
มือเดียวเหรอ
ตอนนี้นี่คือน้องแต้วนะครับ
น้องแต้วคนที่ดูแลเรานะครับนี่คนนี้มาที่ต้องติดต่อแต้วนะครับดูแลอย่างดี ดีทุกสิ่งอย่าง อะไรครับแต้ว ต้มครับต้มครับ
ถ้าเป็นข้าวทอดเหรอครับ
ถ้าเป็นข้าวทอดจะเป็นกระทะมานะครับ
ย้ายครัวมาที่ ห้วยกุ๊บกั๊บนะคะย้ายครัวมา เช้านี้เราก็มาทำเป็นแบบไข่กระทะอะไรเงี้ย อันนี้ก็หมูกับไส้กรอกที่เหลือจากเมื่อคืนอันนี้เป็นปูอัดที่เขาแบบที่พักเขาให้มาจากเมื่อคืนแล้วเราเก็บมาไว้ทำแบบมื้อเช้าอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบพอน่ารักกริบ ใส่ไส้กรอกก่อนเนาะอาจจะใส่กรอกหรือเขาก็ใส่แล้ว จะเรียงยังไง
เรียงไงเลยก็ได้
มันห่อน ไข่ไหม
ไข่ขอบเริ่มละ เริ่มหอมละ ตอนนี้พี่โมเรากำลังรีวิวครับเป็นไงบ้างครับ
รสชาติเยี่ยม
ได้เนาะ
ข้าวต้มอะครับ
กินแล้วคิดถึงพ่อคิดถึงแม่เลย
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ครับนะครับ ไปหาเพื่อนเลย
เหมาะขนาดใหญ่ครับ
เย็นเป่าแล้วอย่าลืมกินก่อน กินครับ
การบ้านมาทำด้วยเหรอครับ
ตอนนี้พี่แมนกำลังทำงานแบบชิวๆนะครับ ทำการบ้าน โบกมือหน่อยครับ พี่โมทำอะไรอยู่ครับ
ล้างจานนะครับ
ปกตินี้ล้างจานบ่อยแค่ไหนครับ
วัน
ทุกวันนี้ใครใช้ครับ
ไม่มีทำเองครับเป็นจิตอาสา
แต่เวลาแบบแฟนใช้ได้ไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มีแฟน
เออ
โอเค
แฟนมีแฟนพี่ต้องมา
แฟนไม่มา
แฟนกูทำงาน โอเคไปดูข้างบน
หลังจากที่เรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในเช้าวันถัดไป
นี่ร่วมด้วยช่วยกันนะ เราต้องแยกขยะนะคะนี่ เพื่อการง่ายและรักโลกของเรานะคะ เราจะได้อยู่ในโลกนี้โลกสวยๆของเราไปนาน
โห
เวอร์เนาะ
ครับ
เศษอาหาร
เราต้องรักษาความ สะอาด
หลังกินข้าวเช้าก็ได้เวลาบอกลากันแล้ว เมื่อคืนมีพี่ๆน้องๆจากบ้านอื่นมาจอยกับเราด้วย แต่ขนมที่ขนมาก็ยังเหลืออีกเยอะเลย กลับไปปาร์ตี้ต่อที่บ้านได้อีกแน่
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมโอ๊ตครับผมเป็นผู้จัดการบ้านกุ๊บกิ๊บครับผมถ้าเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติหรือว่าที่นี่ที่คนไทยรู้จักเพิ่งเข้าปีที่ 3สำหรับคนไทยนะครับก็ก่อนหน้านี้เราทำต่างชาติมามากกว่า 10 ปี ประมาณมากกว่า 15 ปีครับผมก็ต่างชาติก็จะเดินขึ้นมานอนที่นี่ แล้วก็โฮมสเตย์ที่นี่จะเป็นห้องใหญ่ๆ นอนรวมกัน แล้วก็มีห้องทำกับข้าว มีระเบียงกองไฟอะไรแบบนี้ครับ
แล้วตอนนี้ยัง แบบนั้นอยู่ไหมคะ
ตอนนี้หลังสุดท้ายได้รื้อไปแล้วครับผมแล้วก็ไม่มีแล้วครับแต่จะออกมาสำหรับคนไทยก็อาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงจากที่เป็นห้องใหญ่ห้องเดียวก็กลายเป็น3ห้องเล็ก1ห้องใหญ่หรือว่า2ห้องเล็ก1ห้องใหญ่อะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้เราต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบเพราะว่าคนไทยเริ่มเที่ยวอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยคนไทยเริ่มรู้จักธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ที่เนี่ยไม่ไกลใกล้มากครับประมาณสักชั่วโมงครึ่งจากเชียงใหม่ถึงยอดดอยครับผมไม่มีที่ไหนใกล้ประมาณนี้ละครับ ในส่วนราคาที่พักนะครับผมก็ราคาจะเป็นราคา standard บ้านแบบเดิมกับเต็นท์ของผมจะเป็น750 บาทต่อท่านครับผมรวมอาหารเช้าครับผมแล้วแต่ว่าใครต้องการส่วนตัวบางคนที่ชอบบ้านก็คือมีพื้นที่เยอะในการนั่งกินหรือว่าเกาะกลุ่มกันมากันหลายคนเนี่ยบ้านจะสนุกแล้วก็จะมีบ้านแบบใหม่ครับผมบ้านแบบใหม่ก็ที่ผมทำขึ้นมาก็ข้างนอกก็เป็นไม้ไผ่แต่ข้างในก็ทำผนังอะไรเป็นสวยก็แล้วกันครับสวยกันมีหน้าต่างใหญ่ๆเหมือนกรอบรูปเนี่ยครับที่มีชีวิตสามารถแบบเปลี่ยนทุกวันอยากให้คนที่มานอนอ่ะก็แบบตื่นมาก็อู้อะไรเลยเงี้ยเพราะว่าตอนแรกที่ผมทำเต็นท์ตื่นมาเปิดเต็นท์ก็อู้อะไรประมาณเนี้ยครับก็ผมก็เลยสร้างบ้านแบบนี้ฝากบ้านกุ๊บกิ๊บด้วยครับขอเป็นหนึ่งในตัวเลือกครับผมเราจะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดครับก็เกี่ยวกับที่พักด้วยแล้วก็ความสะดวกสบายด้วยแล้วก็เรทราคาด้วยเราจะไม่ให้สูงครับผมก็จะสร้างเป็นมาตรฐานแล้วก็จะให้ชุมชนที่นี่มาตรฐานก็เดียวกัน ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แนะนำตัวเองหน่อยครับแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อแต้วค่ะ
ครับ น้องแต้วนะครับนี่เป็นคนดูแลทุกอย่างนะครับที่อยู่ที่นี่ที่เรามาพักที่นะครับไม่ว่าจะมีอะไรเนี่ยปรึกษาหรือบอกเขาได้เลยเขาจะมีเบอร์โทรมีติดที่บ้านพักให้แล้วว่าขาดเหลืออะไรบอกแต้ว
โอ้ก็ได้ ของชำกี่ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
24จริงเหรอ
<laughs> โทรมาได้ตลอดค่ะ
แต่เที่ยงคืนต้องเบาเสียงใช่
ค่ะ
ไหมเขามีเวลา
อ่า
บอกอยู่แต่แน่ๆเลย
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
4 ทุ่มเนาะห้าม
ค่ะ 4
สี่ทุ่ม
เสียงดัง
ทุ่มค่ะ
ค่ะจริงๆหลังสี่ทุ่มว่า
ต่อรองได้ถึง 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็เลทไปห้า <laughs> 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่ทุ่มต้องเงียบนะคะน้องแต่เป็นครูพูดด้วยลูกสี่ทุ่มต้องเงียบนะ
4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม ขาดเรืออะไรบอกได้ดูแลดีมากผมให้เลย10 คะแนนเต็ม10 ดาว10 กะโหลก10 หัวใจให้เธอคนเดียวนี่
มาพักได้นะคะที่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บค่ะ
บ้านพักนี่ของเครือเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือถ้ามาเพิ่มก็ต้องเจอหนูทางผ่านว่าต้องอยู่ตรงนี้ก่อนถูกป่ะ มีทุกอย่างโอ้ดูครับทุกคนมีหมดนะฮะของกงของกินขนมดูแลดีมากบริการด้วยใจ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงนะยังไงนะ
ปัดมือเลยอย่างนั้น
<laughs>
ขอบคุณบ้านกุ๊บกิ๊บ ณ ห้วยกุ๊บกั๊บ ที่ให้เราได้มาเติมพลังบวกและส่งต่อ energy ดีๆ ไว้มีโอกาสจะแวะมาหาใหม่นะ
ทริปนี้ใช่ไหมตอนที่จะมาคิดว่าน่าจะเป็นสายคอนเทนต์คิดเตรียมกล้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ลืมแบตกล้องค่ะทุกคนถ่ายได้แค่ครึ่งวันเท่านั้นแหละก็เลยต้องรับบทใช้มือถือถ่ายกันต่อไปนะคะถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่เอาผ้าห่มมาเพราะว่าเป็นภาระให้ทีมงาน <laughs> ก็น่าจะย้อนเวลากลับไปได้ก็เอาผ้าห่มทิ้งค่ะเอาผ้าห่มทิ้งแล้วก็มันเอาจริงๆเป็นอากาศที่เย็นกำลังดีเลยสำหรับเราเราเป็นคนที่หนาวคิดว่าไม่ต้องเอาผ้าห่มมานะคะทุกคนเอาแค่ฮู้ดมาตัวหนึ่งพอละเท่ๆชิคๆอะไรอย่างเงี้ยเน้นทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยใช่ก็ยังเอากล้องมาอยู่นะถ้าไม่เอามาคือไม่เอาผ้าห่มมาทริปนี้เหรอยมอยู่นะ ออฟฟิศของทริปนี้เหรอ หมายถึงทริปนี้หรือทริปหน้าทริปนี้เราได้เตรียมกันด้วยเหรอ เราได้เตรียมกันด้วยเหรอ ไม่ได้เตรียมนะฟรีสไตล์ซึ่งทุกคนก็ทำมาได้ดีนะคะก็เดี๋ยวทุกคนก็ดูแต่ละคนสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะได้อยู่เนาะenergy ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ ไป
คลิปนี้รับหน้าที่เป็นอะไรคะ
ผมคนล้างจานครับคนแบกของครับช่วยเหลือพวก support ต่างๆพวกแบกหามอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาประทับใจก่อนน้องแต้วครับถ้ามาห้วยกุ๊บกั๊บฝากเลยว่าคนชื่อแต้วตามหาเท้าเลย ใครดูคลิปนี้ฝากบอกแต้วด้วยว่าแต้ว ฉันรักเธอ ห้วยกุ๊บกั๊บนะครับเป็นสิ่งที่แนะนำให้มาหน้าหนาวดีกว่าอยากจะเห็นมากมากกว่านี้แต่ว่าเขาบอกว่าวันนี้ก็เยอะแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้ามาร้านที่เรานั่งพักที่เคยเห็นนะมากกว่านี้ที่ผมเคยเห็นนะเอาไว้ติดตามกันอยากรู้หน้าหนาวไปดู นั่นแหละรับรองว่าเด็ดแน่นอนใครชอบชิวๆบรรยากาศลุยๆหน่อยชวนชาวแก๊งมาลุยกันครับ
บรรยากาศโดยรวมดีทุกอย่างขอปรับปรุงห้องน้ำนิดหน่อยกว้างไปนิด
กว้างไปนิดนึง
ประตูกว้างไปนิด
มันเป็นรู
ประตูมันกว้างไปนิด
คือต้องเอาเสื้อมาไว้ตรงช่องนะ
ใช่ตื่นเต้นมาก
หน่อยมีชิคกว่านี้นิดนึง
ใครมาปุ๊บนี่คือแบบน่ากลัวเนี่ย
ฝากน้องแต้วนะ
แต้วนะแต้วจัดการ
แต้วนะฝากด้วยนะ
ไม่ได้นะแต้วฟรีนะบอกให้
เฮ้ยอยากให้ทุกคนมาจริงๆบรรยากาศดีคือแบบมันเป็นธรรมชาติที่ยังแบบสดใหม่อยู่อย่างเงี้ยต้นไม้เอ่ยชาวบ้านความอบอุ่นของที่นั่นอย่างเงี้ยแบบ เขาแบบเขาเรียกอะไรแบบผู้คนที่นั่นน่ะน่ารักมากแบบทุกคนดูช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็ธรรมชาติมันยังดีแล้วหมอกอะมาตลอดเลยคือแบบตื่น9 โมงอย่างเงี้ยก็ยังมีใช่แล้วแบบดึกๆกลางคืนก็ยังมีอย่างเงี้ยแล้วอากาศมันดีใช่ถ่ายรูปได้ตลอดดีมาก
บอกว่าห้วยกุ๊บกั๊บคือแบบเป็นที่ที่น่ามาเที่ยวมากอะทุกคนคือถ้าใครที่แบบชอบสายธรรมชาตินี้นะแล้วก็ชอบสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านอะคือแบบควรไป ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ โอเค แล้วก็อย่าลืมตื่นมาดูหมอกด้วยนะ เออ ไปจบ
ห้วยกุ๊บกับบ้านกุ๊บกิ๊บนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ เป็นที่พัก ผ่อนหย่อนใจหย่อนกาย
หย่อนใจหย่อนใจ
<laughs> หย่อนใจหย่อนกายนะครับผม ก็ประทับใจ บรรยากาศแล้วก็วิวครับผม มีทะเลหมอก ให้ถ่ายรูปนะครับ ส่งให้คนที่เรารัก <laughs>